สวัสดีวันอังคารที่ 14 มกราคม 2568 สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง การส่องกราฟหุ้นที่น่าสนใจ ข้อมูลที่ปรากฏในช่อง YouTube มีบันทึกโดยละเอียดอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies โดยทุกท่านสามารถเข้าไปส่องดูได้ ทั้งนี้โดยการกดลิงก์เข้ากลุ่ม ซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป หากท่านใดชอบคลิปวิดีโอสามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Follow กันได้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมานำเสนอสู่สาธารณะ เราไปอัปเดต Set Index ก่อนจะไปส่องกราฟหุ้นที่น่าสนใจกันนะครับ Set Index ประจำวันจันทร์ที่ 13 มกราคม 2568 เซ็ตปิดไปที่ 1,354.34 จุด ปิดติดลบไป 13.65 จุด คิดเป็นติดลบ 1% มูลค่าการซื้อขายสุทธิ 42,966.31 ล้านบาท เซ็ตก็ร่วงลงมาค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับ โดยมีนักลงทุนสถาบันและบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ เป็นฝั่งที่เทขายออกมา ส่วนนักลงทุนต่างประเทศและนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศอยู่ทางฝั่งซื้อ สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2568 กองทุนเทขายออกมา 132.52 ล้านบาท โบรกเกอร์ขาย 82.38 ล้านบาท ต่างชาติซื้อ 118.21 ล้านบาท และรายย่อยซื้อไป 96.69 ล้านบาท ในภาพรวมของทั้งตลาด มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดเกินกว่า 1,000 ล้านบาท และติดเข้ามาใน Most Active จำนวน 10 หลักทรัพย์ หุ้นที่ถูกเทขายออกมามากที่สุดก็ได้แก่หุ้นเดลต้าปิดติดลบไป 8 บาท ยืนราคาที่ 148 บาท 50 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 3,313 ล้านบาท AOT ติดลบไป 1 บาท 75 สตางค์ ยืนราคาที่ 56 บาท 50 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 2,114 ล้านบาท หุ้นในกลุ่มกัฟติดลบทุกตัวนะครับ กัฟติดลบไป 50 สตางค์ Advance ติดลบไป 1 บาท Intouch ติดลบ 25 สตางค์ หุ้นที่โดดเด่นก็อยู่ในกลุ่มธนาคาร KBank ปิดบวกไป 2 บาท 50 สตางค์ ยืนราคาที่ 162 บาท มูลค่าซื้อขาย 2,231 ล้านบาท KTB บวกไป 30 สตางค์ SCB บวกไป 2 บาท BBL บวกไป 2 บาท 50 สตางค์ TTB บวกไป 4 สตางค์ PTTEP บวกไป 2 บาท 50 สตางค์ ยืนราคาที่ 127 บาท มูลค่าซื้อขาย 2,169 ล้านบาท หุ้น PTT บริษัทปตท.
ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ยืนราคาอยู่ที่ 31 บาท 25 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 731 ล้านบาท ส่วน PTTGC ติดลบไป 20 สตางค์ ยืนราคาที่ 22 บาท 80 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 671 ล้านบาท หุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain และมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่หุ้น RS rebound ขึ้นมา ปิดบวกไป 9% ราคาดีดขึ้น 14 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ราคา 1 บาท 64 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 1,052 ล้านบาท หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดใน 20 Top Gain ในลำดับที่รองลงมาก็ได้แก่หุ้นบ้านปู ปิดบวกไป 4% ราคาดีดขึ้น 25 สตางค์ ขึ้นมายืนราคาอยู่ที่ 5 บาท 45 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 193 ล้านบาท หุ้นเนอร์ปิดบวกไป 6% ดีดขึ้นมา 30 สตางค์ ยืนราคาที่ 4 บาท 82 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 156 ล้านบาท หุ้นโมโนก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ ปิดบวกไป 4% ดีดขึ้นมา 9 สตางค์ ขึ้นมายืนราคาที่ 2 บาท 6 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 121 ล้านบาท ทั้งฝั่ง Top Loss นะครับ หุ้นที่ติดลบมากที่สุด โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ติดลบไป 13% ราคาร่วงลงมา 16 สตางค์ คือหุ้นเคเจน ยืนราคาอยู่ที่ 1 บาท 7 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 16 ล้านบาท ส่วนตัวที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่หุ้น EA ปิดติดลบไป 10% ร่วงลงมา 34 สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ 3 บาท 6 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 278 ล้านบาท หุ้นดูโฮม ปิดติดลบไป 6% ร่วงลงมา 55 สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ 8 บาท 35 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 85 ล้านบาท หุ้น TOA ปิดติดลบไป 5% ร่วงลงมา 80 สตางค์ ยืนราคาที่ 13 บาท 20 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 64 ล้านบาท BWG ติดลบไป 8% ร่วงลงมา 3 สตางค์ ยืนราคาที่ 33 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 13 ล้านบาท หุ้น Planet ติดลบไป 5% ร่วงลงมา 10 สตางค์ ยืนราคาที่ 1 บาท 59 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 23 ล้านบาท หุ้น MGI Miscan International ปิดติดลบไป 6% ร่วงลงมา 70 สตางค์ ยืนราคาที่ 10 บาท 20 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 16 ล้านบาท หุ้นยูเคมก็ร่วงลงมาอีก 9% ราคาติดลบ 4 สตางค์ ลงมายืนที่ราคา 40 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 1 ล้านบาท หุ้นที่มี Volume Alert ในเชิงบวกได้แก่หุ้น NER RS และ VGI Volume Alert ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่ ERW KCG และ AOT Impact ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่ PTTEP SCB และ KBank Impact ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่ Delta AOT และ CPALL สำหรับในวันนี้เราไปหาส่องหุ้นเก็งกำไรกันนะครับ โดยจะคัดเลือกมาจากหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain จะมีตัวไหนบ้างเราไปไล่ส่องกันดูทีละตัว หุ้นตัวแรกนะครับ ได้แก่หุ้น Micro Leasing หุ้น Micro ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 ยืนราคาอยู่ในโซน 2 บาท หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 1 ราคาก็ร่วงลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ราคา 86 สตางค์ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 ราคาก็เด้งขึ้นไป ชนแนวต้านบริเวณ 2 บาท 4 สตางค์ จากนั้นก็ร่วงลงมาผ่านการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 3 แล้วลงมาปรับฐานต่ำสุดอยู่ที่ 89 สตางค์ เมื่อวานนี้หุ้น rebound นะครับ หุ้นไมโครเปิดราคาที่ 92 สตางค์ ขึ้นไปทำ high สูงสุดที่ 1 บาท 12 สตางค์ ในช่วงท้ายตลาดลงมาปิดราคา 98 สตางค์ เราจะเห็นว่าในช่วงท้ายตลาดมีแรงเทขายกดทับลงมานะครับ เล่นเทรดเก็งกำไร Stop Loss อยู่ที่ 89 สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้ก็มีแนวรับอีกแนวหนึ่งคือที่ 86 สตางค์ ถ้าหลุด 86 สตางค์จะลงมาทำ new low หุ้น TRC TRC Construction TRC ลงมาปรับฐานต่ำสุดอยู่ที่ 84 สตางค์ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม 2567 TRC มีการรวมพานะครับ แผนต่อไปก็จะมีการเพิ่มทุน อนาคตจะเป็นยังไงก็คอยติดตามกัน หลังจากปรับฐานต่ำสุดที่ 84 สตางค์แล้ว ก็มีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 ราคาพุ่งขึ้นไป ชนแนวต้านบริเวณ 2 บาท 40 สตางค์ แล้วลงมาปรับฐานอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน ปรับฐานต่ำสุดที่ราคา 94 สตางค์ หลังจากประกาศงบการเงินแล้ว ราคาหุ้นกลับตัวขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ 1 บาท 80 สตางค์ จากนั้นก็ถอยกลับลงมาพักฐานไม่หลุดราคา 94 สตางค์ เมื่อวานนี้หุ้นเปิดที่ราคา 1 บาท พุ่งขึ้นไปชนแนวต้านที่ 1 บาท 14 สตางค์ ในช่วงท้ายตลาดลงมายืนราคาอยู่ที่ 1 บาท 9 สตางค์ เล่นเทรดเก็งกำไร Stop Loss ที่ราคา 1 บาทนะครับ หรือใครจะเลือก Stop Loss ที่ 94 สตางค์ ซึ่งเป็นฐานราคาในปัจจุบัน ก็ต้องรับความเสี่ยงนะครับ ถ้าหลุด 94 สตางค์ ก็ยังมีแนวรับ 84 สตางค์ เป็นฐานราคาสุดท้าย ถ้าหลุด 84 สตางค์จะลงไปทำ new low ส่วนแนวต้านด้านบนก็อยู่ที่1บาท14 สตางค์1บาท33 สตางค์และ1บาท44 สตางค์ตามลำดับ หุ้นเนอร์ North East Rubber หุ้นเนอร์ในช่วงสงกรานต์ยืนราคาอยู่ในโซนราคา 6 บาท ช่วงหลังสงกรานต์กระโดดเปิด gap ลงมาต่ำสุดที่บริเวณราคา5บาท15 สตางค์จากนั้นดีดเด้งขึ้น ผ่านการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 1 ราคาพุ่งขึ้นไปทำ high สูงสุดที่6บาท20 สตางค์หลังจากนั้นก็ลงมาปรับฐานลึก ฐานราคาต่ำสุดอยู่ที่4บาท48 สตางค์ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 ราคาพุ่งขึ้นไปทำราคาสูงสุดไว้ที่6บาท65 สตางค์จากนั้นถอยกลับลงมา ผ่านการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 3 ลงมาต่ำสุดที่4บาท48 สตางค์ก็ไม่หลุดฐานเดิมนะครับ เมื่อวานนี้หุ้นเปิดโดด หุ้นเนอเปิดราคาที่4บาท66 สตางค์พุ่งขึ้นไปทะลุแนวต้าน4บาท76 สตางค์ขึ้นไปทำ high สูงสุดที่4บาท88 สตางค์ท้ายตลาดลงมาปิดราคาที่4บาท82 สตางค์ใครจะเข้าไปเล่นเทรดเก็งกำไร Stop Loss ใช้ราคาที่4บาท66 สตางค์ซึ่งเป็นราคาเปิดของเมื่อวานนี้ หุ้น BBIK ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Week นะครับ BBIK Bluebik Group หุ้นเข้าตลาดด้วยราคา IPO 18 บาท เข้าตลาดแล้วลงมาปรับฐานต่ำสุดอยู่ที่ 14บาท97 สตางค์จากนั้นกลับตัวเป็นขาขึ้น ขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ 46 บาท แล้วถอยลงมาปรับฐานในช่วงหลังปีใหม่ 2565 จากนั้นก็ rebound กลับตัว พุ่งผ่านทะลุแนวต้าน 46 บาท ขึ้นไปทำ high สูงสุดที่ 78 บาท 12 สตางค์ จากนั้นก็ถอยลงมาพักฐาน ลงมาปรับฐานลึกถึง 25 บาท 25 สตางค์ จากนั้นก็ rebound ขึ้นไป ชนแนวต้านที่ 46 บาท แล้วถอยลงมาพักที่ 35 บาท ปัจจุบันหุ้น rebound ขึ้นไป ยืนราคาที่ 38 บาท 25 สตางค์ เดี๋ยวเราไปดูภาพกราฟใน Time Frame Day นะครับ หุ้น Bluebik ทำราคาหลุดแนวรับสำคัญที่ 46 บาท ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม 2567 แล้วถอยลงมาปรับฐาน ผ่านช่วงการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 1 ลงมาสร้างฐานใหม่ที่ 25 บาท 25 สตางค์ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม จากนั้นเด้ง rebound ขึ้น พัก ขึ้น ไปชนแนวต้านบริเวณ 40 บาท 50 สตางค์ในช่วงกลางเดือนกันยายน แล้วทำราคา sideway ออกด้านข้าง จนถึงต้นเดือนพฤศจิกายน ก็ทำราคาทะลุแนวต้าน 40 บาท 50 สตางค์ผ่านการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 3 แล้วก็พุ่งขึ้นไปชนแนวต้านที่ 46 บาท จากนั้นก็ถอยลงมาพักฐาน หลุดแนวรับ 40 บาท 50 สตางค์ลงมาสร้างฐานใหม่อยู่ที่ 35 บาท เมื่อวานนี้หุ้น rebound เด้งขึ้น เปิดราคาที่ 36 บาท 50 สตางค์ ขึ้นไปทำไฮสูงสุดที่ 38 บาท 75 สตางค์ ในช่วงท้ายตลาดลงมายืนราคาที่ 38 บาท 25 สตางค์ หุ้นบลูบิกปิดด้วยแท่งเทียนสุดท้าย 2 แท่งเขียวนะครับ สามารถเทรดเก็งกำไรได้ แนวต้านแรกอยู่ที่ 40 บาท 50 สตางค์ แนวต้านที่ 2 อยู่ที่ 46 บาท แนวรับแรก 35 บาท ถ้าหลุดตรงนี้ จะเป็นการหลุดโลเสียทรง ลงไปทดสอบแนวรับ 25 บาท 25 สตางค์ เล่นเทรดเก็งกำไร stop loss ที่ 36 บาท 50 สตางค์นะครับ หรือใครสามารถรับความเสี่ยงได้ค่อนข้างสูง ก็เลือก stop loss ที่ 35 บาท หุ้นบ้านปู บ้านปูลงมาปรับฐานต่ำสุดอยู่ที่ 4 บาท 38 สตางค์ ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม 2567 หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 ราคาก็เด้ง rebound กลับตัว reversal ไปชนแนวต้านที่ 7 บาท 50 สตางค์ แล้วถอยลงมาพักลึก อยู่บริเวณราคา 5 บาท 45 สตางค์ จากนั้นสวิงขึ้นสวิงลง โดยสวิงขึ้นไปชนแนวต้านที่ 6 บาท 25 สตางค์ แล้วถอยลงมาหลุด low 5 บาท 45 สตางค์ ลงมาสร้างฐานใหม่ ที่ราคา 5 บาท 15 สตางค์ เมื่อวานนี้หุ้น rebound ขึ้นไปยืนที่ 5 บาท 45 สตางค์ ซึ่งเป็นแนวต้านพอดี เทรดเก็งกำไรหุ้นบ้านปูนะครับ stop loss ที่ 5 บาท 15 สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้ก็จะลงมาทดสอบแนวรับที่ 4 บาท 38 สตางค์ แต่ถ้าหุ้น breakout ขึ้นไป ก็มีลุ้นขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 6 บาท 25 สตางค์อีกครั้ง แต่จะไปถึงหรือเปล่านี่ก็ ไม่ค่อยจะแน่ใจเท่าไหร่นะครับสำหรับหุ้นบ้านปู เอาเป็นว่าบริหารความเสี่ยงด้านล่างให้ดีซะก่อนก็พอ อย่าลืม stop loss 5 บาท 15 สตางค์นะครับ หุ้น RBF เข้าตลาดด้วยราคา IPO 3 บาท 30 สตางค์ RBF R&B Food Supply เข้าตลาดแล้วลงมาปรับฐานต่ำสุดอยู่ที่ 2 บาท 78 สตางค์ ซึ่งอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดพอดี หลังจากนั้นทำราคาพุ่งขึ้นไปเป็นจรวดเลยนะครับทำไฮสูงสุดไว้ที่ 24 บาท 50 สตางค์ ในช่วงต้นปี 2565 จากนั้นก็กลับเป็นขาลง ลงมาปรับฐานต่ำสุดอยู่ที่ 5 บาท ปัจจุบันยืนราคาที่ 6 บาท 80 สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Month ส่วนภาพกราฟใน Time Frame Week หลังจากทำราคา All Time High ไว้ที่ 24 บาท 50 สตางค์ ก็เปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลง ลงมาสร้างฐานครั้งแรกอยู่บริเวณราคา 14 บาท 60 สตางค์ แล้วถอยลงมาบริเวณ 11 บาท สวิงขึ้นไปเพื่อทดสอบแนวต้าน 14 บาท 60 สตางค์ ขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณนี้ 3 ครั้ง ครั้งสุดท้ายก็ยังไม่ผ่าน หลังปีใหม่ 2567 ก็ถอยลงมาปรับฐาน ต่ำสุดอยู่ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม ราคาฐานต่ำสุดอยู่ที่ 5 บาท ปัจจุบันยืนราคาที่ 6 บาท 80 สตางค์ เดี๋ยวไปดูละเอียดใน Time Frame Day ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม 2567 ราคาหุ้นถอยจาก 11 บาท ผ่านการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 1 ปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆ มีช่วงเปิดกระโดดลงมานะครับ ตรงนี้เป็นแก็บค่อนข้างใหญ่ ลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ 5 บาท ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 ราคาก็ rebound ขึ้นไป แล้วถอยลงมาอีกครั้งหนึ่ง ปรับฐานต่ำสุดที่ 5 บาท 15 สตางค์ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน จากนั้นมีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 3 ราคาหุ้นเด้ง rebound กลับตัว ขึ้นไปชนแนวต้านที่ 7 บาท 40 สตางค์แล้วถอยลงมา ต่ำสุดอยู่ที่ 6 บาท 40 สตางค์เมื่อวานนี้หุ้นเปิดราคาที่ 6 บาท 55 สตางค์ ขึ้นไปทำ high สูงสุด 6 บาท 90 สตางค์ ในช่วงท้ายตลาดลงมาปิดราคาอยู่ที่ 6 บาท 80 สตางค์เล่นเทรดเก็งกำไรนะครับ ราคาฐานปัจจุบัน 6 บาท 40 สตางค์ถ้าหลุดตรงนี้ก็ยังมีฐานราคา 6 บาท 20 สตางค์ถ้าหลุด 6 บาท 20 สตางค์ จะหลุดโลเสียทรง ลงมาทดสอบแนวรับ 5 บาท 15 สตางค์ถ้าหลุดแนวรับนี้ก็ยังมีแนวรับสุดท้ายอยู่ที่ 5 บาท ถ้าหลุด 5 บาทจะลงมาทำราคา new low เทรดเก็งกำไร stop loss ให้ดีนะครับ อาจจะใช้ stop loss ที่ 6 บาท 55 สตางค์ซึ่งเป็นราคาเปิดเมื่อวานนี้ หรือใครจะ stop loss ที่ 6 บาท 40 สตางค์ซึ่งเป็นราคาฐานปัจจุบัน ก็พิจารณาความเสี่ยงของแต่ละคนนะครับ หรือใครจะเลือก stop loss ที่ 6 บาท 20 สตางค์ ก็เพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นไป ถ้าราคาหุ้นไม่หลุด 6 บาท 40 สตางค์ ก็มีโอกาสลุ้นไปทดสอบแนวต้าน 7 บาท 40 สตางค์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการส่องกราฟหุ้นสำหรับเล่นเทรดเก็งกำไร ในวันอังคารที่ 14 มกราคม 2568 เซ็ตอยู่ในขาลง วันนี้ลุ้น rebound ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ